สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงแลง 34 นาทีนะจ๊ะเนาะ กำลังสิเตรียมเฮ็ดกับข้าวไว้ช่วงเย็นของการถือศีลอดนะจ๊ะเนาะ รอมฎอนนะจ๊ะเนาะ การถือศีลอดก็สิแต่ละมื้อของอาหารนะจ๊ะเนาะ มื้อแลงนี่กะ ตอนแลงนี่กะทางถ้าเสียงเพิ่นสวดซะเกิน เวลาประมาณ 6 โมงกว่านะจ๊ะเนาะ 6 โมง 34 นะจ๊ะมื้อนี้ มื้อวานนี่ 6 โมง 33 มันก็สิเพิ่มขึ้นนาทีหนึ่งนะจ๊ะเนาะ พอเพิ่นสวดแล้วแล้ว เฮาก็เตรียมกินเด้อจ้ะ เฮาก็สิตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะไว้ก่อน ตั้งโต๊ะ ตั้งกับข้าว ตั้งอาหารไว้ เตรียม เหลืออยู่ 10 นาทีจั่งซี้ เฮาก็ อาหารเฮานี่คือเรียบร้อยแล้ว เตรียมตั้งโต๊ะ พอเพิ่นสวดแล้ว เฮาก็สิมีการกินน้ำนะจ๊ะ ดื่มน้ำนะจ๊ะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำแล้วแล้วก็สิมีคำสวด สามีเพิ่นพาสวด มีคำสวดก็ แล้วก็เฮาก็สิรับประทานอาหารนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ พอเสียงอาซานเพิ่นสวดมนต์แล้วแล้ว เฮาก็รับประทานอาหารเย็นนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าถ้าตอนเช้านะจ๊ะเนาะ ตอนเช้าเฮาก็สิกินอาหารก่อนที่เพิ่นสิสวดนะจ๊ะเนาะ ก่อนที่เพิ่นสิสวดชั่วโมงหนึ่งนี่ เฮาก็ต้องกินอาหารเฮาให้เรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ ก็สิใส่ถั่วลงไปจ้ะ ถั่วนี่คือแช่น้ำไว้แล้วเด้อจ้ะ แช่น้ำไว้แล้ว เฮาก็สิมาผัดเข้ากัน เขาเอิ้นถั่วอีหยังก็บ่รู้ เป็นถั่วเม็ดน้อยๆ นะจ๊ะเนาะ แซ่บนะจ๊ะ รสชาติสิออกคล้ายๆ ถั่วเขียวบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ เอามาเฮ็ดซุป เฮ็ดกับข้าวก็ได้เด้อจ้ะ ผัดใส่เนื้อใส่หยังก็ได้นะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มันก็สิเป็นการหมุนเวียนอยู่ในนี้นะจ๊ะ คือยามมื้อแลงให้เพิ่นสวดซะเกินจั่งรับประทานอาหารนะจ๊ะเนาะ ยามมื้อเช้า รับประทานอาหารก่อนเพิ่นสิสวด เพราะว่ามันก็สิได้อยู่ในวงเวียนยามมื้อคืนเนาะจ้ะเนาะ เฮากินอาหารยามมื้อคืน เฮาบ่ได้กินยามมื้อเว็นนี่ เฮาก็สิถือศีลอด ยามมื้อเว็นนี่ก็สิบ่กินเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเว็นนี่บ่กิน กินยามมื้อคืน มื้อนี้ก็วันที่ 18 แล้วจ้ะ เหลืออีก 11 มื้อจ้ะ ใกล้แล้วจ้ะ 11 มื้อ พอถือศีลอดเรียบร้อย เพิ่นก็สิหยุดซะเกินนะจ๊ะ เพิ่นก็สิมีวันหยุดของเพิ่น ประมาณ 3-4 มื้อนะจ๊ะ หยุดพักผ่อนร่างกายนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เข้าโหมดปกติของการกินยามมื้อคืนคือเก่านะจ๊ะเนาะ โอเคนะจ๊ะเนาะ มาทักทายนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ ซุปถั่ว แล้วเฮาก็สิเติมน้ำนะจ๊ะเนาะ เติมน้ำ เติมน้ำ เติมเกลือ เติมเครื่องปรุงของตุรกีลงไป มันก็สิ ถ้าให้ถั่วมันสุก ก็อาจสิเอามากินได้นะจ๊ะเนาะ ผัดไปจักหน่อยเพิ่นจั่งสิเติมน้ำนะจ๊ะเนาะ